ฉะนั้นนะครับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เราต้องจับตามองด้วย ถ้า ผลมันเป็นไปตามนี้ ชิบะอาจจะพุ่งแรง นะครับแต่อาจจะไม่ได้ เท่าที่ควรแต่เหรียญที่ตามชิบะเนี่ยนะครับเป็นลูกของหรือหลานชิบะน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
COIN NEWS MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้ก็มีเหรียญหลายตัวนะแล้วผมจะปิดท้ายชิบะกับ PEPE ไว้นะครับเรามาเข้าถึง PAWSWAP ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นการโพสต์ทวิตเตอร์ของ PawZone นะครับในวันที่ 12 มิถุนายน ปี 2023 นะครับโดยเขาได้บอกถึงPAWSWAP เนี่ยกำลังมี utility นะครับรอผ่านจาก Certik เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นพวกPAW Wallet นะครับแล้วก็ PAW Chain นะครับหมายถึงตัว Chain ของเขาเองแล้วก็ตัวของ DeFi ของเขานะครับเขากำลังรออยู่ นะตอนนี้เขาก็เลย พยายามที่จะต่อสู้เต็มที่นะครับเขาก็เลยวางแผนว่าเขาจะตีการตลาดยังไงบ้างเราก็มีแผนยังไงบ้างนะครับเราก็ฟังทีละแผนด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับเป้าหมายแรกของเขาคือเขาต้องการ ให้ระบบของเขาเนี่ยสามารถที่จะ มีการตลาดออกมาได้ นะครับระบบของเขาเนี่ยจะช่วย support การตลาดช่วย support การขาย นะครับของตัวของ PAWSWAP นั่นเอง2คือ e-commerce marketplace นะครับตัวนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในระบบ payment ของพวก e-commerce นะครับอันนี้เป็นแผนที่2ของเขาแล้วก็แผนที่3คือ DeFi card นะครับก็คล้ายๆกับ debit card กับ credit card 4คือ DeFi loan นะครับก็น่าจะเป็นพวก ตัวของ margin นะครับหรือการกู้ นะครับหมายความว่าต้องมีสินทรัพย์มาค้ำประกันถึงจะสามารถกู้ตัวนี้ออกไปได้ แล้วก็ Cross Chain Bridge นะครับก็จะมีเรื่องของPolygon BNB Ethereum นะครับตอนนี้มี chain ของ Shiba Realm แล้วแล้วก็ PAW Chain ของเขาแล้วนะครับแล้วก็ Fiat on Roadmap นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีStable Coin เป็นของตัวเองแน่นอนนะครับฉะนั้นเหรียญ PAWSWAP จะใหญ่มากๆเลย นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ต้องจับตามองเหมือนกันนะว่า ไอ้เรื่องของ stable coin ของตัวเองนะครับ มันจะถูกปลกมายังไงเพราะว่าตอนนี้ชิบะนะครับที่เป็นชิเนี่ย หรือ stable coin ของเขาก็มีแผนว่าจะออกมาเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ออกนะครับซึ่งตัวของ PAWSWAP ก็น่าจะออกมาใกล้เคียงกันแหละนะครับเพราะว่าต้นทางมาทางเดียวกันแต่ทีมงานคนละทีมงานเท่านั้นเอง ข้อมูลที่ 2 หรือเหรียญที่ 2 ที่น่าสนใจคือ FLOKI นะครับ ช่วงนี้ FLOKI นะครับ มีการพุ่งแรงนะในวันนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ชะล่าใจว่าจะเข้านะครับ จริงๆควรเข้าแล้วแหละ นะครับ รอ FOMC ก่อน นะครับ ว่าไปเท่าไหร่แล้วค่อยเข้าไปนะครับ ส่วนหนึ่งคือที่มันพุ่งแรงเนี่ย ผมคิดว่า ในอเมริกาเนี่ยเหลือเหรียญมีไม่กี่เหรียญละ นะครับ แล้วผมคิดว่าการลดลงของเหรียญทุกเหรียญเนี่ย ทำให้ choice เนี่ย เหลือไม่กี่เหรียญเท่านั้นที่วาฬกำลังจะเล่น นะครับ อย่างน้อยก็คือ PEPE FLOKI SHIBA นะครับ Dogecoin พวกนี้แต่ SHIBA กับ Dogecoin เนี่ย มันเป็น rank Market Cap บนๆแล้วมันปั่นยาก นะครับ เขาต้องไม่ให้ปั่นให้มันเกิน XRP หรือ Bitcoin อะไรหรือ Ethereum นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เขากำลัง ปั้นเหรียญเล็กๆอยู่นะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะ เพราะ FLOKI ส่วนใหญ่ราคามันแรงๆกลางสัปดาห์ PEPE เนี่ยจะปลายสัปดาห์ นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันว่ารอบกลางปีนี้จะเป็น FLOKI หรือ PEPE สมมุติว่า ถ้า ในวันพุธนะครับ วันที่ 13 14 15 เนี่ยนะครับ ทาง พาเวลเนี่ยไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยหรือเฟดไม่มีการขึ้นดอกเบี้ย สิ่งที่ตามมาคือ FLOKI เนี่ย หรือ PEPE ตัวไหน จะเป็นตัวต่อไป ที่จะแรงในกลางปีนี้นะครับ ผมก็ย้ำว่าเหรียญพวกนี้จะได้เปรียบ ถ้ากรณีไม่มีการขึ้นดอก นะครับ แต่ถ้าเกิดดอกยังคง 0.25 อาจจะมีปัจจัยอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ได้ คือคริปโตเนี่ย อาจจะมีโอกาสโตนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคงอยู่ที่ 0.25 ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามันมีไม่กี่เหรียญจริงๆนะครับ ที่เขาจะเล่นในเหรียญพวกเหรียญมีมนะครับ เพราะว่าเหรียญมีมเนี่ยผมเชื่อว่า โดนออกไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะอยู่ด้วยนะครับ อยู่ไปเขาก็คงฆ่าเอาอะนะครับ เขาก็ต้องรอไปทำการตลาดที่ฮ่องกง ส่วนเหรียญไหนที่ทำการตลาดที่ฮ่องกงได้แล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวค่อยๆขึ้นนะครับ แต่เหรียญไหนที่อยู่ทางอเมริกาเป็นลูกรักจริงๆ อันนี้ต้องว่ากันนะครับทำให้ FLOKI ขึ้น 14% นะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมง มูลค่าตลาดนะครับ อยู่ที่ 215 ล้านดอลลาร์ นะครับ ตัวนี้ก็ เห็นแล้วนะว่า FLOKI เป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ราคาที่ 0.04 ตัว 2,000 เหมือนเดิมเนาะ ก็กำลังขึ้นไปเหมือนกันนะ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปนะของ FLOKI ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ข้อมูลนี้มาจาก YouToday นะครับ ก็เตรียมตัวว่า FLOKI เนี่ย จะเป็นตัวกลางปีหรือ PEPE นะครับอ่ะเรามาพูดถึงเหรียญต่อไปดีกว่านะครับ ก็อยากให้เป็น PEPE นะครับ ฉะนั้นเขาบอกนี้ในตัวข่าวนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ เป็นเวลาเหมือนกันที่วาฬเนี่ยต้องการ PEPE มากที่สุด หลังจากการ พังของเหรียญ altcoin นะครับ แล้วก็ PEPE คือ ราคามันร่วงไปแล้วนะครับ จนถึงประมาณ 06 ตัวที่ 8,800 แล้ว นะครับ ก่อนที่จะมีการ dump ราคาขึ้นไป อันเนี้ยเป็นการโพสต์จากไมเคิลแวนดีโปเป้นะครับ CEO ของ MN Trading Group นะครับ นักวิเคราะห์คริปโต ได้กล่าวว่า PEPE สามารถทำกำไรในขณะที่ เป้าหมายแตกต่างกันนะครับแวนดีโปเป้เขาพูดแบ่งปันความคิดนะครับ เห็นผ่านทวิตเตอร์นะครับว่ามันกวาดจุดต่ำสุดแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้หนักกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้คือหลุด เพราะว่าเรื่องของ คุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ยแหละนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับในช่วง 30 วัน PEPE ก็พบ การอยากรักษาโมเมนตัมขาขึ้น นะครับ จากข้อมูล Coin Market Cap ก็ได้สูญเสียมูลค่าประมาณ 26.46% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับ ตอนที่มันพุ่งสูงสุดเนี่ยราคา Market Cap ก็อยู่ที่ 1,000 ล้านดอลลาร์ ลดระดับมาเหลือ 340 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับ นี่หมายถึงความสนใจที่ลดลง และโทเค็น ก็มีการหมุนเวียนน้อยลงด้วย เพราะมันมีการเผานะครับ แล้วก็ PEPE คนไม่ค่อยสนใจแล้ว นะครับ หมายมั่นปั้นมือว่า ไปลูน่าไปอะไรดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเหรียญมันดีนะครับ PEPE มันเหรียญกาวนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อเลยนะครับว่า PEPE จะมาแรงมากๆนะครับ ก็ต้องดูด้วยกัน นะ ต่อมาเป็นเหรียญตัวตระกูลของชิบะ นะครับ อันนี้นะครับเป็น crypto exchange นะครับ list Bone Token นะครับ ก็จะเป็น กระดานของออสเตรเลียนะครับ และนิวซีแลนด์ได้จดทะเบียนคริปโตที่ชื่อว่า SWYFTX นะครับ ตัวนี้ในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ Bone ได้ถูก list เรียบร้อย เพราะว่าวัน ประมาณ ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีการโพสต์แล้วนะครับ เราก็ถามบรรดาสมาชิกว่าเหรียญนี้ควรจะ list ไหม นะครับ แต่หลายคนก็คงตอบแล้วแหละนะครับว่าสนใจ มาข่าวต่อไปเกี่ยวกับชิบะนะครับ ช่วงนี้ SHIBA INU นะครับ ก็มีการ หลอกลวงนะครับ หมายถึงมีผู้หลอกลวงนะครับ ก็มีลิงก์อะไรให้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับกระเป๋า MetaMask นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Shiba Army Scam Alert นะครับ ก็ได้แชร์อีเมลหลอกลวงนะครับ และอ้างว่า มาจาก MetaMask นะครับ แล้วก็กระเป๋า Cryptocurrency นั่นเอง อันนี้นะครับ มาจาก Twitter ของ Shib Army Scam Alert นะครับ ในวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ ฉะนั้นชิบะเนี่ยเขาก็เลย บอกนะครับว่าช่วงนี้มันมีการหลอกลวงเยอะนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่ ไอชิบะเรียมจะมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็มีการหลอกลวงเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะใช้ข่าวนั้นเพื่อจะดึงความสนใจมากกว่านะครับว่า ชิบะเนี่ยจะได้มีข่าวนะ ช่วงนี้มันไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับ ที่เยอะพอสมควรหรือเป็นอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับการกาวราคานั่นเอง ต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับชิบะเรียมนะครับ เป็นฟังก์ชันการเผานะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขาเผาไปแล้วนะ ประมาณ 282 ล้านนะครับ ถูกเผาต่อเนื่องลดลงประมาณ 93% นะครับ จากนั้นเผาผ่านได้ประมาณ 282.73 ล้านนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็ดูรายงานได้จาก shibarealm.com นะครับ ชุมชนเขาก็รายงานนะครับ ว่ามีการทำธุรกรรมผ่านธุรกรรมประมาณ 22 รายการใน 7 วันนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ อันนี้มาจากชิปเบิร์นวันที่ 11 มิถุนาปี 2022 23 นะครับ ก็เนื่องจากฟังก์ชันบางอย่างของชิบะเรียมมันเสร็จแล้ว มันก็เลยเผาได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์จะเผาได้มากกว่านี้นะครับ ก็ต้องรอด้วยกันนะ แล้วข่าวต่อมานะครับ มาจากลูซี่นะครับ โพสต์บน Twitter วันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ปี 2023 นะครับ เขาก็บอกว่าชิบะเรียมนะครับ ใกล้มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใกล้หรือใกล้นะครับ ใกล้หรือไกลก็ไม่รู้นะครับ บอกมาทุกทีนะครับ แล้วราคาก็กาวไปทุกที แล้วก็ร่วงทุกทีนะ แต่ส่วนหนึ่งอ่ะเป็นเพราะ Ethereum ด้วยนะครับ กับ Dogecoin นะครับ เขาก็คงคิดว่าน่าจะใช้เวลาเหมาะนะครับ ในช่วง meme season แหละ ที่จะให้ราคาของชิบะขึ้นไปนั่นเอง มาข่าวสุดท้ายกันนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีของชิบะมากนะครับ เนื่องจากว่ามีการ search นะครับ Google Brand นะครับ แล้วก็ Microsoft โดยใช้ AI ชั่งน้ำหนักนะครับ เพราะบอกว่าชิบะเนี่ยมีโอกาสที่จะแตะประมาณ 0.001 ดอลลาร์ได้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะครับ ต่ำกว่า 0.05 ตัว 6 ประมาณ 6,000 5,000 นะครับ แต่ชิบะก็จะไปต่อได้นะ ข้อมูลนี้นะครับ ก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับ AI ไม่ได้ถูกเลย 100% นะครับ แต่ว่าราคาชิบะก็น่าจะมีการขยับตัวได้ในช่วงที่ก็อยู่ที่ดอกเบี้ยแหละนะครับ จะโทษอะไรไม่ได้ก็ต้องโทษพาเวลนะครับ แล้วก็นโยบายเศรษฐกิจของอเมริกาว่าเขาจะปล่อยเมื่อไหร่นะครับ ก็ชิบะในเมื่อมันเป็นคริปโตทางฝั่งของอเมริกาแล้วนะครับ มันก็อาจจะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเหลือไม่กี่ตัวแล้วเหมือนกัน ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ ชิบะ PEPE FLOKI Dogecoin นะครับ แล้วก็ เหรียญอื่นๆนะครับ ที่เป็นเหรียญมีมเนาะเราก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี แข่งขันเทรดฟิวเจอร์เดือนมิถุนาเทรดเพื่อรับ MacBook Pro ชิงส่วนลดส่วนแบ่งประมาณ 80,000 USDT ลงทะเบียนได้เลยกับกระดาน Bitget ณวันนี้เดือนมิถุนายนเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย Bitget คือกระดานหนึ่งในใจคุณ Bitget นะครับ มีโปรตัวใหม่ คือรับ USDT ราคาถูกสุดๆเลยแค่ 5 บาทเท่านั้นต่อ 1 USDT หลักการจริงๆ มันมีรายละเอียดอยู่ ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ง่ายๆคือสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ คุณจะได้สิทธินั้นทันที ที่จะซื้อในราคานี้ ฉะนั้น 5 บาทเท่านั้นต่อ 1 USDT พลาดไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดคุณพลาดแล้ว จะไม่มีของถูกมากกว่านี้